ฮุนเซนนี่จัดสรรทุกอย่างไว้แล้ว นะครับก็อย่างตำแหน่งแห่งที่ของลูกทุกคนก็มีชัดเจนแหละ นะครับอย่าง ฮุนมาเนต ก็คือคนที่จะต้องก็เป็นใหญ่สืบต่อจากพ่อ ก็คือพ่อเป็นอะไรลูกคนโตคนนี้ก็จะต้องเป็น ก็คือทุกวันนี้ก็เป็นนายกแล้วใช่ไหมล่ะฮุนเซนก็เลยยังต้องนั่งทับอยู่ในตำแหน่งประธานวุฒิสภา นะครับแล้วก็เป็น ประธานองคมนตรี แล้วก็เป็นประธาน สภาที่ปรึกษาสูงสุดราชบัลลังก์ นี่คือ3ตำแหน่งที่ใหญ่มากนะครับก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นประธานรัฐสภา วุฒิสภาเนี่ย ก็คือ จะมีสถานะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนองค์พระมหากษัตริย์เมื่อกษัตริย์ไม่อยู่แล้ว แล้วประธานคณะที่ปรึกษาสูงสุดสภาราชบัลลังก์ก็คือผู้ที่มีอำนาจจะ คัดเลือกว่ารัชทายาทจะเป็นใคร เห็นไหมใหญ่มากนะครับแล้วประธานองคมนตรีก็คือทุกโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ วังเกี่ยวกับราชวงศ์เขาก็เป็นคนกำหนดแล้วก็คนที่อยู่ล้อมรอบกษัตริย์สีหมุนีทุกวันนี้ที่อยู่ในสภาที่ปรึกษาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่แต่งตั้งโดยฮุนเซน
ทุกวันนี้ฮุนเซนเขาใช้ชีวิตยังไงคะอาจารย์ในแต่ละวันน่ะคือความเสี่ยงในตัวเขาถ้าภาษาชาวบ้านก็คือจะแก่ตายหรือว่าจะโดนฆ่าตายค่ะ
เป็นได้ทั้งสองอย่าง ก็คือทุกวันนี้ประเด็นแรกก็คือถูกลอบสังหารเนี่ยก็คงยาก เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในเซฟเฮาส์แล้วก็เวลาเขาจะไปออกงานไปตรวจงานไปแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะปิดถนน นะครับแล้วก็ให้หน่วยพิทักษ์เขาเนี่ยแหละไปสแกนทุกพื้นที่ทุกมุมทุกอะไรเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มี sniper แม้กระทั่งไม่ให้มีโดรนบินนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเพื่อป้องกัน ไม่ให้เขาถูกลอบสังหารนั่นแหละ นั่นคือประเด็นนะครับถ้ายัง strict อย่างเท่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่พลาดนะ โอกาสที่จะเกิดการลอบสังหารก็ยากหน่อยหนึ่ง แต่โอกาสที่ 100% เนี่ยคือ <laughs> ชรา เจ็บป่วย
ตอนนี้มีโรคประจำตัวไหมคะ
นะครับ ฮุนเซนมีโรคประจำตัวที่หนักอยู่ตอนนี้ก็คือเบาหวาน นะครับเบาหวานเพราะนั้นเราจะเห็นเขาดื่มกาแฟไม่มีน้ำตาล นะที่โชว์สตาร์บัคอยู่เนี่ยก็ 0% ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าโควิดก็คือ ในห้วงปี 2019 เนี่ยฮุนเซนไปรักษาตัว จริงๆจริงๆคือถึงขนาดว่าเข้าห้อง ICU นะครับก็คือมันอยู่ในขั้นวิกฤตที่สิงคโปร์ แล้วก็อยู่ใน ICU เดือนหนึ่งแล้วก็พักฟื้นอีก3 เดือน ภาวะนั้นเนี่ยไม่มีการเปิดเผยแต่รู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องการหายใจ ระบบปอด นะครับแล้วก็มีภาวะอาจจะถึงระดับว่า เส้นเลือดในสมองตีบนะครับเพราะว่าฮุนเซนที่เกี่ยวกับระบบหายใจและปอดเนี่ยก็เพราะว่าเขาสูบบุหรี่จัด หลังจากที่เขาเข้า ICU ที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยเขาถึงเลิกบุหรี่ แล้วก็ดื่มก็จัดแต่ดื่มสมัยก่อนเนี่ยมันคือพวกวอดก้าพวกวิสกี้40 ดีกรีขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้เราจะไม่เห็นเขาดวดพวกนั้นแล้ว ก็จะมีไวน์นะไวน์น้ำองุ่นแดงๆที่มีลูกสาวชงให้เนี่ยนะแล้วก็บางทีก็เล่นกับพ่อ ที่จักรแล้บ้างอะไรบ้างนั่นแหละก็ลูกสาวคนเล็กที่ดูแลพ่อแม่อยู่นะครับก็จริงๆก็คือลูกสาวคนเล็กชื่อฮุนมาลีเนี่ยเป็นเกิดปี 1983 ก็เป็นเพื่อนสนิทกับมาลีสุเจตา นั่นแหละอายุเท่ากันเป็นเพื่อนกันแล้วก็จริงๆมาลีสุเจตาก็เป็นเด็กที่อยู่ในสังกัดของฮุนมานาอยู่แล้วในเรื่อง entertain นะครับทุกวันนี้เป็นพลโทเห็นไหมล่ะที่คนไทยรู้จักมากที่สุดคนหนึ่งนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของสุขภาพร่างกาย ฮุนเซนไม่ได้มีสุขภาพแข็งแรงแล้ว นะครับแล้วก็เจอโควิด2รอบ ติดนะติดแล้วก็ไอ้วัคซีนเนี่ยไม่ต้องนับอยู่แล้วว่าฉีดกี่เข็มแล้วก็เป็นซิโนแวค นะฮะก็มันก็สะสมอยู่แล้วคนในวัยถ้าเอาวันเกิดทุกวันนี้เขาก็ย่าง74 แต่สิ่งที่มันทำให้เขาต้องดิ้นรนก็เพราะว่า ก่อนหน้าที่เขาจะออกมาปฏิบัติการครั้งล่าสุดนี้ก็คือรณรงค์นะฮะสร้างแคมเปญขึ้นเพื่อที่จะเชิดชูตระกูลฮุนเนี่ยให้เป็นฮีโร่แห่งชาติก็เพราะว่าเขาสูญเสียพี่ชายไป2คนต่อๆกัน นะครับพี่ชายคนรองชื่อฮุนเน่งไปก่อน หมายความว่าพี่ชายก่อนหน้าเขานะฮุนเน่งซึ่งเป็นอดีตผู้ว่า จังหวัดกำปงจาม ไปก่อน แล้วก็ถัดมาอีก3เดือน พี่ชายคนโตชื่อฮุนซานก็ไปตามไป มันก็เหลือใครล่ะที่ต่อกันใช่ไหมมันก็คือฮุนแสนฮุนเซนนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นต่อจากฮุนเซนก็จะเป็นน้องสาวอีก3คน ก็คนปากจัดๆก็มีนะครับก็จะอยู่ในวงจรนี้เพราะฉะนั้นเชื่อว่า ถ้าเขายัง เรารักษาความปลอดภัยอย่างรอบด้านอย่างแบบสตริกทุกอย่างคือเวลาจะไปไหนเนี่ยนะครับเขาไม่ให้คนสัญจรนะ เขาต้องมองซ้ายมองขวาแล้วก็รอบฮุนเซนเนี่ยจะมีรปภ.นะฮะทส.ส่วนตัวเขาเนี่ยรอบทุกทิศทุกทาง เพื่อป้องกัน อาจจะมีลูกปืนหลุดรอดมาอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เลยทำให้เขาต้อง ทำอยู่ก็คือว่า strict เรื่องความปลอดภัย แล้วอยู่ safe house safe house เขาไม่อยู่ไหนอยู่ตาขมเมาแล้วก็มันมีห้องนิรภัยอยู่ใต้สระน้ำถ้าอยากจะไปหย่อนอะไรเล่นๆก็ลองดูนะครับแถวๆนั้นแหละนะฮะส่วน พี่ชายสองคนที่ไปแล้วมันก็ยีนเดียวกัน ยีนเดียวกันก็คงไม่มีใครยืนกว่ากันมากนักใช่ไหมเพราะว่าพี่ชายฮุนเนงนี่เกิดก่อนฮุนเซน2 ปี ฮุนซานเนี่ยเกิดก่อนฮุนเซน5 ปี
ตายไปตอนอายุเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็เพิ่งไปเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ทั้งคู่เลย ไปพร้อมกันนะต่อกันห่างกัน3 เดือน นะครับก็ถ้าคำนวณ ถ้าต่อกันมา3 เดือนเนี่ยฮุนเซนก็เลยต้องยื้อจริงไหมล่ะถ้าเอาตามอายุไขที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ นะฮะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ฮุนเซน ไม่มั่นใจ ว่าอายุอานามของตัวเองเนี่ย มันจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ไปอีกสักกี่วัน
พี่ชายนี้เป็นโรคอะไรคะอาจารย์
ก็ เขาไม่เปิดเผย
อืม
นะครับเขาไม่เปิดเผยแต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าอย่างฮุนเน่งเนี่ย จะมีภาวะเรื่องหัวใจ แล้วก็ปอดแล้วพวกนี้สูบบุหรี่จัดหมดทุกคน ส่วน ฮุนสารเนี่ยพี่ชายคนโตก็เกี่ยวกับปอดเช่นเดียวกัน เพราะว่าในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบน้ำท่วมปอดอะไรสารพัดเพราะนั้นก็คงจะไม่ต่างกัน นะฮะแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยได้เยอะกว่าพี่อีกก็คือเบาหวาน แล้วโรคที่มันเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยมันตามมาอีกหลายโรคนะไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคอะไรสารพัด <laughs> ก็นั่นแหละเพราะนั้นลองสังเกตดูนะ เวลาฮุนเซนอยู่ที่บ้าน เล่นกับหลาน เขาจะนอนอย่างเดียว นอนที่บนเตียงแล้วให้หลานเนี่ยไปเล่น ยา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  โตนาโตนาเนี่ยตานะ เนี่ยตาก็คือท่านตา ก็ยาย่าเนี่ยเขาจะ รักมาก เพราะหน้าตาว่องแววน่ารักแล้วก็ยาย่าก็เป็นชื่อจากดาราไทยนั่นแหละ นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าใครคือยาย่านะฮะก็นั่นแหละเขาก็ดูละครดูทีวีไทยทั้งหมดนะครับอยู่ที่บ้านก็คือนอน
อืม
ออกไปข้างนอกก็ตีกอล์ฟโชว์ก็แค่ช็อตเดียว
อืม
ถ่ายภาพเฉยๆ hole in one ก็รีโมทคอนโทรล นะไม่ใช่คือแค่วงสวิงเนี่ยถ้าเป็นเซียนกอล์ฟจริงๆเขาก็ดูออกว่ามันคือการเมคแล้วก็สร้างภาพเท่านั้นนะฮะ
ให้อาจารย์เปิดแผนพินัยกรรมฮุนเซนหน่อยค่ะทั้งในเชิงบริหารประเทศที่เขาวางไว้ให้ฮุนมาเน็ตแล้วก็ ในกลุ่มครอบครัวเขาด้วยค่ะตอนนี้เขาเตรียมตัวหรือยังคะ
โอ้คือฮุนเซนนี่จัดสรรทุกอย่างไว้แล้ว นะครับก็อย่างตำแหน่งแห่งที่ของลูกทุกคนก็มีชัดเจนแล้ว นะครับอย่าง ฮุนมาเนต ก็คือคนที่จะต้องก็เป็นใหญ่สืบต่อจากพ่อ ก็คือพ่อเป็นอะไรลูกคนโตคนนี้ก็จะต้องเป็น ก็คือทุกวันนี้ก็เป็นนายกแล้วใช่ไหมล่ะฮุนเซนก็เลยยังต้องนั่งทับอยู่ในตำแหน่งประธานวุฒิสภา นะครับแล้วก็เป็น ประธานองคมนตรี แล้วก็เป็นประธาน สภาที่ปรึกษาสูงสุดราชบัลลังก์ นี่คือ3ตำแหน่งที่ใหญ่มากนะครับก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นประธานรัฐสภา วุฒิสภาเนี่ย ก็คือ จะมีสถานะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนองค์พระมหากษัตริย์เมื่อกษัตริย์ไม่อยู่แล้ว แล้วประธานคณะที่ปรึกษาสูงสุดสภาราชบัลลังก์ก็คือผู้ที่มีอำนาจจะ คัดเลือกว่ารัชทายาทจะเป็นใคร เห็นไหมใหญ่มากนะครับแล้วประธานองคมนตรีก็คือทุกโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ วังเกี่ยวกับราชวงศ์เขาก็เป็นคนกำหนดแล้วก็คนที่อยู่ล้อมรอบกษัตริย์สีหมุนีทุกวันนี้ที่อยู่ในสภาที่ปรึกษาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่แต่งตั้งโดยฮุนเซน ใหญ่ไหมล่ะนะครับส่วนคนถัดมาก็ฮุนมานาก็ชัดเจนสื่อทั้งหมดนะครับอินเทอร์เน็ตโลกยุคใหม่อะไรสารพัดนะทีวีดาวเทียม เว็บไซต์อะไรเนี่ยอยู่ภายใต้เธอหมดคนเดียว แม้ว่าจะเป็นเอกชนแต่ใหญ่กว่าของรัฐ เพราะว่าพ่อเป็นใหญ่ที่สุดในรัฐพี่ก็เป็นนายกอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นนี่คือฮุนมานา ส่วนคนถัดมาก็คือน้องชาย ชื่อฮุนมานิต คนนี้ทุกวันนี้ยศก็เป็นทหารนะครับยศพลโท เชื่อว่าภายในปีนี้จะขึ้นเป็นพลเอก เพื่อที่จะมาดูแลกองทัพ เป็นฐานกองทัพให้กับคนเป็นพี่ ก็คือพี่เป็นนายกแล้วน้องชายก็ต้องมาเป็นผบ.ในระดับสูงสุดขั้นต้นก็จะต้องไปเป็นผบ. BHQ นี่แหละ อันดับแรกแต่ฮุนมานิตเนี่ยเขา อยู่ในสำนักข่าวกรองแห่งชาติมานาน ตั้งแต่ต้นก็จบทหารเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่เวสต์พอยต์ จบมาจากออสเตรเลีย ก็พอกลับมาปุ๊บก็ได้ยศเลยเพราะว่าพ่อก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เลยพ่อเนี่ยมอบหมายข่าวกรอง ให้ดู กรองขนาดไหนก็เอาเป็นว่าสมาชิกพรรคของสำรังสีซึ่งแอบเข้าไปในกัมพูชา เมื่อเร็วๆมานี้ แล้วกลับมาที่กรุงเทพถูกสังหารที่หน้าวัดบวร คนนั้นแหละ โดยแหล่งข่าวคนที่ดูข่าวกรองก็คือฮุนมานิต นะครับถัดมาก็คือฮุนมานี คนที่มีผมน้อยที่สุดในลูกทั้ง5คนเนี่ยนะฮะ แต่หน้าตาเขาเหมือนแม่ที่สุดนะฮุนมานีให้ดูดีๆ ฮุนมานีเนี่ย เกิดปี 1982 นะครับ จริงๆเขาก็มียศเป็นทหารเป็นพลจัตวา แล้วพ่อก็คงจะเลื่อนยศให้เร็วๆนี้อาจจะพลตรีคือมันปื๊ดๆได้อยู่แล้วนะครับขนาดมารีสิเชตายก็ยังเป็นพลโทได้ ทำไมฮุนมานีจะเป็นพลโทไม่ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนี้ ก็เวลาฮุนเซนออกไปตรวจชายแดนเห็นไหมเขาก็จะกระเตงลูกชายคนนี้ไปด้วยแต่หน้าที่หลักของเขาทุกวันนี้นอกจากจะเป็นรองนายกก็คือเป็นพ่อบ้านให้กับพี่ชาย คือที่สำนักงานนายกเนี่ยฮุนมานีจะเป็นคนดูแลทั้งหมด นะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งในฐานะรองนายกแล้วเนี่ยเขายังเป็นประธานสหพันธ์เยาวชนแห่งชาติ นั่นแหละที่มีเยาวชนรุ่นใหม่ออกมาร้องเพลงชาติถือธงเรียกร้องอะไรสารพัดเวลาออกมารณรงค์กัน อันนั้นคือฐานเยาวชนจัดตั้งที่พวกเขาจัดตั้งมาแล้ว คนนี้จะดูแลเรื่องพวกนี้เพราะฐานเสียงในระยะยาวต่อไปนี้มันคือเยาวชน สำหรับรุ่นพวกเขา นะครับก็คือประชากร ที่จะทำการ เลือกตั้งในระยะยาวต่อไปอีกยาวนานนั่นแหละ นะครับนั่นคือหน้าที่หลักของฮุนมานี ส่วนลูกสาวคนเล็กคนนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่จะยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ ของวงตระกูลและธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับวงตระกูล และกลุ่มธุรกิจใหญ่10กลุ่ม นะครับก็จะอยู่ภายใต้อาณาแล้วก็จะสรรผลประโยชน์อย่างที่เขาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เอาอย่างนี้ใหญ่ขนาดไหนเอาเป็นว่างบประมาณพัฒนาของประเทศ ใครเป็นคนอนุมัติล่ะ นายกเป็นคนเซ็นรัฐสภาเป็นคนอนุมัติจริงไหมแล้วก็จัดสรรไปทุกส่วนนะคุณจะไปพัฒนาทำโครงการไหนโครงการไหน จะต้องส่งรายละเอียดมาให้ฮุนมาลี เพื่อที่ฮุนมาลีจะได้จัดสรรว่าจะให้บริษัทรับเหมาบริษัทไหน เข้าไปทำ หรือแม้กระทั่งโครงการลงทุนจากต่างประเทศทั้งหมดที่จะเข้าไป ก็จะต้องส่งบัญชีรายชื่อทั้งหมดให้กับฮุนมาลีคนนี้เธอถึงแต่งตัวเช้งกระเดะที่สุด นะฮะเพชรพลอยออกงานสังคมอะไรเนี่ยคือรวยเละเลยแหละนะครับนี่คือ สิ่งที่ฮุนเซนจัดสรรไว้ให้กับลูก
อาจารย์แล้วถ้าฮุนเซนตายไปจริงๆแล้วเนี่ย 85% ที่อาจารย์บอกว่าเขาเก็บงำความอึดอัดในการบริหารประเทศของฮุนเซนเขาจะลุกฮือขึ้นมาทันทีไหมคะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเขมรเนี่ยทันทีเลยไหมคะ
ผมเชื่อว่าเกิดนะ เกิดขึ้นแน่นอนก็เพราะว่า รุ่นลูกของฮุนเซนเนี่ยยังไม่มี อำนาจ ที่แท้จริง แต่เขาเป็นอำนาจที่พ่อสร้างให้ แล้วยังมีพ่อเป็นหลังพิงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งอย่าลืมว่าสิ่งที่ฮุนเซนกระทำมาเพื่อรวบอำนาจจนเท่าทุกวันนี้เนี่ยคือกำจัดศัตรู แล้วคนที่อยู่กับฮุนเซนได้เนี่ยจะต้องยอมฮุนเซนเท่านั้น แต่คนที่ยอมฮุนเซนไม่ได้หมายความว่าเขารักฮุนเซน จริงไหม ก็รอให้ฮุนเซน มรณา พวกเขาก็พร้อมที่จะขึ้นมาและล้มตระกูลนี้ จากประวัติศาสตร์ในกัมพูชามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือถ้าใครล้มแล้วเหยียบซ้ำนะครับมันถึงมีเขมรสี่ฝ่ายที่เราเรียกกัน นั่นแหละคำว่าเขมรสี่ฝ่ายก็คือว่าฝ่ายเจ้านโรดมสีหนุนี่คือฝ่ายที่หนึ่ง มันก็เกิดฝ่ายที่สองก็คือลอนนอนที่ยึดอำนาจเจ้าสีหนุ เกิดฝ่ายที่สามก็คือเขมรแดงที่ยึดอำนาจลอนนอน เกิดฝ่ายที่สี่ก็คือยึดอำนาจเขมรแดงก็คือทุกวันนี้ก็พูดได้อย่างเต็มปากก็คือฝ่ายฮุนเซน